สวัสดีครับวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนู เด็กๆกันบ้างนะครับ ข้าวผัดโบโลน่าใส่ไข่นะครับผม จานใหญ่ๆแบบนี้แหละกินกับยายนาลานะฮะ ทำยังไงให้ออกมาแบบนี้ไปดูครับ
กดชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขั้นตอนแรกนะฮะแล้วก็ต้องใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับผมตามด้วยกระเทียมทุบ แล้วก็โบโลน่าหั่นนะครับตามชอบได้เลย พอดีโบโลน่ามันเหลือนะฮะ จากที่เราทำซุกี้กินกันนั่นเองนะครับ ค่อยๆผัดไปนะครับ เป็นเมนูวันเด็กนะฮะวันนี้ ใส่ไข่ครับผม วันนี้ผมจัดไปที่2 ฟอง เดี๋ยวรอไข่มันเซ็ตตัวจักหน่อยนะครับ เห็นไหม เพิ่มน้ำมันเล็กน้อยนะครับ ใส่ข้าวสวยลงไปเลย1 จานนะครับผม ปรุงลงไปในข้าวนะฮะจะมีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยอย่างละ1 ช้อนโต๊ะนะครับผม น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับแล้วก็พริกไทยป่น ตามชอบได้เลยนะครับผมหลังจากนี้ก็ผัดเลยฮะ ผัดด้วยไฟแรงได้เลยนะครับ อย่าโยนกระทะ อย่าโยน หม้อโยนอะไรกันแล้วแต่เลยฮะ ผัดทำยังไงก็ได้ให้มัน คลุกเคล้าให้เข้ากันที่สุดนะครับผมแล้วแต่สะดวกเลยนะฮะ นี่ดู โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เหมือนเก่งนะ ข้าวหล่นมันน่าจะ เป็นถ้วยนะดูละ มัวแต่โยนกระทะอะไรของมันนะนั่นน่ะนั่นน่ะ แหมหนูเหมือนเก่งนะไอเวนเลย <laughs> นี่เพิ่มผักใบเขียวนะครับผม พอดีต้นหอมมันไม่มีนะครับที่จริงต้องเป็นต้นหอมนะฮะ ผมเลยใช้เป็นใบกุ้ยช่ายแทนนะครับ เพราะมีประจำตำแหน่งอยู่แล้วนะฮะขายผัดไทยก็ต้องมีนะครับ เรียบร้อยแค่นี้เอง นี่ตักใส่จานลงไปเลย นั่นแหละ สุดท้ายพ่อมันกินนิดเดียวนะครับนอกนั้นนาลาซัดหมดนะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ กำลังใจที่ดีที่สุดเลยนะฮะ กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ ใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยนะฮะ <laughs> แนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับผม วันนี้ลูกถ่ายแม่ทำลาไปแล้วสวัสดีครับ